นามหิตยามยาติ นามหิตยามยาโหนติ แสดงว่าตัวนี้เป็นพหูพจน์นะ ยาข้อเป็น ติตรงนี้ใส่ สุเตนะมาอิติ แปลก่อนตยามยาอันว่าความเป็นตยาและมยาทั้งหลาย ผลติย่อมมีนามหิในที่นาวิภัต สุเตนะด้วยสูตรอิติว่านามหิตยามะยาอิติดังนี้ รอบหนึ่งตยามยาอันว่าความเป็นตยาและมยาทั้งหลายโหนติย่อมมีนามหิในที่นาวิภัตสุเตนะด้วยสูตรอิติว่านามหิตยามะยาอิติ ดังนี้ สูตรนี้มีกี่บทครับ นามหิตยามยา ให้ตอบใหม่ สองบทใช่ไหม แน่นะ สองบทก็สองบทครับ บทตามมาคือ ตาวิภัตติสะ ตามมาโดยเปลี่ยนวจนะเรียกว่า ฐาโนจิตะใน ฐาโนจิตะใน นะ ตุมหำหากังก็ติดตามมานะที่สองนะครับ อัตตาบทครับ นามาหิติเอกังปะทังตายามายาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปะทมิทังสุตันติทัตตพังนามาหิติเอกังปะทังตายามายาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปะทมิทังสุตันติทัตตพังนามาหิติเอกังปะทังตายามายาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาทมิทังสุตันติทัตตพัง แปลนะตยามยานว่าความเป็นตยาและมยาทั้งหลาย ตุมหำหากังแห่งตุมหาและอัมหาศัพท์ทั้งหลาย ทวิภัตตีนางอันเป็นไปก็ด้วยวิภัต ภาษาอีกแล้ว ถ้าสามก็ได้วิภัตเดียวแหละ ถ้าเป็นไปด้วยวิภัตอันทุกวิภัตเลย ผลติย่อมมีนามหิในที่ นาวิภัต ผลตินะ เนื่องจากว่านี้เป็นพหูพจน์ ตยามยาอันว่าความเป็นตยาและมยาทั้งหลาย ตุมหามหากัง แห่งตุมหาและอัมหาศัพท์ทั้งหลายสวิภัตตินางอันเป็นไปกับด้วย วิภัต โหติย่อมมีนามหิในที่นาวิภัตสรุปแล้วแปลง ตุมหากับนาเป็นตยาแปลงอัมหะกับนาเป็น มยาเห็นไหม อะไรก็ คิดอะไรไม่ออกนะถ้ากลับเป็นโยก กรรมวจกนี่ เห็นตุมหะศัพท์หรือตะวังเนี่ยเปลี่ยนเป็นตยานะเห็นอัมหะศัพท์หรืออหังเป็นมยาเห็นไหม ใช้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมีตยามยามันได้เลยนะ ใช่ไหม เพราะนั้น เยอะแต่ว่า ไม่ยากครับไม่ยาก มาดู คู่มือ ตยามยาอันว่าการแปลงเป็นตยาและมยาทั้งหลายตุมหำหากัง แห่งตุมหาศัพท์และอัมหาศัพท์ทั้งหลายสวิภัตตินางอันเป็นไปก่อนด้วยวิภัตโหนติย่อมมีนามหิในที่นาวิภัตส่วนนี้มีสองบทนะสองบทคือนามหิกับตยามยาเป็นอาเทสะวิธิสูตร ไม่มีอะไรมั้งไม่มีอะไรแล้ว ทำตัวรูปเลย เพราะนั้น ให้ดูปฐมาลาก่อน ดูปฐมาลานะ นี่ รูปแรกนะ ครับ รูปนี้ นะ ให้เชื่อมกันได้มันก็ง่ายแล้ว ฝึกเอาไว้ทีนี้มันได้แนวแล้วก็ ไปดูได้แล้วเดี๋ยวพอไปดูคัมภีร์อื่นนะโอ้มันยากที่ไหนล่ะ ผลติย่อมมีเนี่ยนะ แต่เราไม่กล้าแปลเฉย แปลครับไม่มีใครกินปอหรอก อ่า ไม่กินปอแปลไปเลย อันนั้นแปลไม่ได้นะไม่กล้าแปลครับ ทำตัวรูปตยากับมายา ตยาศัพท์เดิมคือตุมหารังตุมหาลงนาตติยาวิภัตด้วยกาลเนตติยาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็นตยาแปลว่า ด้วยท่านเป็นต้นตยาศัพท์เดิมคือตุมหะรังตุมหาลงนาตยาวิภัตด้วยกรเนตยาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็นตยาแปลว่า ด้วยท่านมายาศัพท์เดิมคืออัมหารังอัมหาลงนาตยาวิภัตด้วยกรเนตตยาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วยข้าพเจ้าเป็นต้นมายาศัพท์เดิมคืออัมหารังอัมหาลงนาตยาวิภัตด้วยกรเนตตยาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาสำเร็จรูปเป็นมายาแปลว่าด้วยข้าพเจ้าเป็นต้น เพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากับนาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงตุมหากานาเป็นตยาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายาเพราะนาวิภัตแปลงอัมหากับนาเป็นมายาด้วยนามหิตยามายา